ขอสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกๆท่าน ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องมีโชค ชาแนลทุกๆท่านครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับผมกดติดตามให้นำแน่ครับ ขอบคุณสำหรับเสียงแคนม่วนๆจากน้องอุ้มวิมลรัตน์ครับผม ผู้หญิงเด้อครับผมเป่าแคนนะครับสะออนไลน์ สำหรับคลิปนี้มาพบพ่อครับผม ญ้ออินเตอร์ น้าอ้วน ฟ้าใหม่ แอดพฤหัส ดุ่ยภรัญ แอดสุย เลขประมูล ใต้ฟ้า แอดหนุ่มครับผม และหลายๆอาจารย์ในคลิปนี้เด้อครับผม เชิญติดตามรับชมได้เลยครับผมมาเริ่มกันเลยครับผมกับเลขประมูล สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เด่นแปด เด่นเก้า เลขนขกครับผม จักผมอ่านชื่อของอาจารย์เพิ่นถูกบ่น้อผมก็บ่สามารถที่รู้ได้เนาะตามต่อกับเลขแอดหนุ่มครับผม บนตัวเดียว สี่ แอดหนุ่ม เลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าเดินดีนะครับผมเนาะสำหรับแอดหนุ่ม ผู้ใดมักก็จัดเลยครับผม ถ้ามักเนาะครับเนาะเลขเพิ่นเดินดีครับสำหรับเลขของแอดหนุ่ม บนตัวเดียวมาเริ่มกันเลยครับผมกับของบ้านไผ่เมืองพล สิบหกทับสิบสองทับหกสี่ สี่สองห้าสอง สี่สามห้าสาม สี่หกห้าหก สี่เจ็ดห้าเจ็ด บ้านไผ่เมืองพล อาจารย์บ้านบ้านไผ่เมืองพลนี่เลขเพิ่นเข้าเดินดีนะครับผม เลขเข้าเดินดีตลอดนะครับเนาะสำหรับเลขของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะครับ เป็นอาจารย์หวยทำมืออีกสำนักหนึ่งครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมาผลงานเพิ่นก็เดินดีครับผม ฝากให้พี่น้องไปพิจารณาตัวเลขแนวทางของอาจารย์เพิ่นเด้อครับผม ผู้ใดมักก็จัดครับไผขัดก็ผ่าน ต่อกันเลยครับผมกับอาจารย์แอดสุยครับผม แนวทางรัฐบาล สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปด เลขของแอดสุยนี่ก็เดินดีนะครับผมเนาะ ตามสถิติที่ผมเบิ่งมาหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะ แอดสุย ซื้อเพิ่นซื้อเด้อครับ แอดสุย แต่ว่าเลขเพิ่นบ่สุยเด้ครับ ไปต่อกันเลยครับกับแอดใต้ฟ้า รัฐบาล สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ บนล่าง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าศูนย์ หกสาม หกสี่ หกศูนย์ แอดใต้ฟ้า งวดก่อนก็เข้าเด้อครับผม ตรงๆเด้อครับ ห้าแปด ฝากไว้พิจารณานะครับผมเนาะ แม่นไผมัก แม่นไผชื่นชอบก็จัดเลยครับผม ไผบ่มักก็อนุญาตให้ผ่านนะครับผมเนาะ สำหรับแอดใต้ฟ้าครับ ต่อกันเลยครับผมกับแอดดุ่ยภรัญครับผม อาจารย์แอดดุ่ยภรัญนี่ก็เข้านะครับ งวดก่อนก็เข้านะครับ ผมบ่ได้นำมาเปรียบเทียบขออภัยนะครับ เลขเพิ่นเข้าอีหลีครับผมเนาะ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เด่น แปด สี่ หนึ่ง เด่น แปด แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เด่น สี่ สี่ สอง สี่ เก้า เด่น หนึ่ง หนึ่ง เก้า เน้น แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สำหรับแอดเลขของแอดดุ่ยภรัญครับผม ใครชื่นชอบก็จัดครับ ใครขัดก็ผ่านครับผม มาต่อกันเลยครับผมกับเลขของน้าอ้วนครับ น้าอ้วนนี่ของเพิ่นนี่ครับ สถิติเพิ่นเจ็ดแปดงวดนะครับเนาะ ถ้าตามแม่นไผเป็นคอเลขของเอ่ออาจารย์แอดอ้วนนะครับผมเนาะ ฝากไว้พิจารณาเป็นชุดสามตัวนะครับผมเนาะ จากชุดสามตัวเต็มนะครับ แปดหกสาม สามเจ็ดสาม แปดหกสอง สามเจ็ดสอง ห้าหกหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าหกศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ น้าอ้วนครับผม ชุดสองตัว หกสาม เจ็ดสาม หกสอง เจ็ดสอง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดหกสอง ห้าเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง ตัวที่เพิ่นเน้นเพิ่นก็ขีดไว้แล้วก็กากบาทไว้ให้นะครับเนาะ ตัวเน้นของน้าอ้วนนะครับผมเนาะ เป็นไผชื่นชอบก็จัดเลยครับผม อันนี้เป็นชุดตัดนะครับผมชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนนะครับผมเนาะ สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ แปดหกสอง สามเจ็ดสอง หกสองเจ็ดสอง สองหกสองเจ็ด ชุดตัดเน้นๆของน้าอ้วนครับผมมักกะจัดครับผมขัดกระพาน มาต่อกันเลยครับผมกับแอดพฤหัสครับผม เลขของแอดพฤหัสนี่เดินดีนะครับเนาะตามสถิติที่ผมเห็นนะครับเนาะ งวดก่อนกับเขางวดก่อนพูนกับเขาครับผม สำหรับวันนี้สองห้าแปด แปดสองครับผม เอ้ยโบแมนครับผมเนาะเด่นศูนย์ครับผม ขออภัยเด้อครับผม เด่นศูนย์ครับผมสิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่เด่นศูนย์ครับผม แล้วก็สำหรับอีกใบหนึ่งเนาะครับเนาะเป็นชุดตัดของเพิ่นนะครับผมเนาะ สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองครับผม กาซิบอติดติดขัดขัดเนี่ยนะครับเนาะเพราะว่าผมบ่ได้ทำสคริปต์ครับผม ผมอัดสดเลยครับ บ่ได้ มีเขียนสคริปต์อหย่างมาท่องจำอหย่างเนาะครับเนาะผมพูดสดๆครับผมก็อาจมีคำพูดบางคำพูดที่ ติดติดขัดขัดหรือ อันใดบ่ลื่นหูก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับผมเนาะ มาต่อกันเลยครับผมกับเลข วิ่งล่างรัฐบาลไทย ของแอดฟ้าใหม่หรือแอดกุยเซราะกาวนั่นแหละครับผม หกตัวเดียวหกเจ็ด หกแปด หกเก้า สิบหกธันวาคมสองห้าหกสี่ครับผม เป็นไผมากระจัดนะครับผมเนาะแอดฟ้าใหม่ เลขเพื่อนสถิติเข้าดีนะครับผมเดินดีครับผมเป็นอาจารย์หวยทำมืออีกสำนักหนึ่งครับเนาะ ไปมากระจัดครับผมไผ่ขัดกระพานครับ สำหรับแอดฟ้าใหม่ผมได้นำมา ให้ เอฟ ซี พี่น้อง พิจารณาเบิ่งแล้วเด้อครับผม ชื่นชอบก็จวดเลยครับ นี่มาเบิ่งครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งของญ้ออินเตอร์ครับ ใบนี้นะครับเนาะผมได้พิจารณาเบิ่งแล้วครับผมคิดว่าน่าสิเป็นของปลอมครับเนาะ น่าสิปลอมอีหลีครับเพราะว่ามีการแก้ไขตัวเลขครับ ลองสังเกตดีๆครับผมที่เห็นการแก้ไข ตัวเลขนะครับเนาะผมว่าปลอมแน่นอนเนาะ เดี๋ยวถ้าใบจริงมาเดี๋ยวผมก็สิเอามาลง ในคลิปหน้าต่อไปเนาะครับเนาะ ฝากให้ พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมเด้อครับกดติดตามมานำแน่แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำครับผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวสารดีๆนะครับเนาะ ที่จะมานำเสนอในช่อง มีโชค ชาแนลนี่แหละครับ ให้พี่น้องได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในเด้อครับผม สุดท้ายนี่ก็ บ่มีหยังบ่หลายเนาะครับเนาะก็ฝาก เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งครับ ตัวเลขแต่ละตัวที่นำมาเสนอก็ล้วนแต่เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เลขที่เข้าสิหลุดก็พิจารณาเบิ่งครับ ถ้ามีดวงก็ชื่นชอบตัวใดก็จัดครับผม อันนี้เป็นรูปบรรยากาศวัดวาโยนะครับผมเนาะ มันไผมีโอกาสได้ไปกราบนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดวาโยเด้อครับผมเด้อ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม